ของตลาดอนุพันธ์นะคะวันนี้ก็มองในเรื่องของ ประเด็นเกี่ยวกับซีเรียเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะ ทำให้ตลาดเนี่ยคลายความกังวลไปบ้างโดยมองกันว่า ในส่วนของประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะเลื่อนออกไปหลังจากที่รัสเซียเสนอให้ซีเรียเนี่ยส่งมอบอาวุธเคมีเพื่ออยู่ภายใต้การควบคุมของนานาชาติแล้วก็ในส่วนของ ประธานาธิบดีของสหรัฐเองก็ดูจะประสบกับความยากลำบากในการโน้มน้าวสภาคองเกรสให้อนุมัติการโจมตีทางทหารจากซีเรีย ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแรงผลักดันให้นักลงทุนเนี่ยกลับเข้าเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะในส่วนของตลาดหุ้นอีกครั้งแต่บางส่วนก็ขายทำกำไร ในส่วนของตลาดน้ำมันออกมา ขณะที่ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ออกมาค่อนข้างสดใสเนี่ยก็สะท้อนภาพความมีเสถียรภาพของเศรษฐกิจซึ่งนักลงทุนก็คาดการณ์กันต่อว่าตัวเลข ในส่วนของภาคการผลิตแล้วก็การลงทุนรวมถึงค้าปลีกของจีนในวันนี้เนี่ยน่าจะออกมาสดใสเช่นเดียวกับตัวเลขทางการค้าแล้วก็เงินเฟ้อที่มีการรายงานออกมาในช่วงสุดสัปดาห์แล้วก็เมื่อวานนี้ ก็มองว่ายังน่าจะเป็นแรงหนุนต่อ เซนิเมนต์ในเชิงบวกต่อไป ส่วนประเด็นเกี่ยวกับการปรับลด คิว อี จากเฟดเองเนี่ยก็อาจจะมีน้ำหนักมากขึ้นเหมือนกันแล้วก็สร้างความผันผวนให้กับดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเราก่อนการประชุม เฟดที่จะมีขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์หน้าก็คงยังต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อ แต่ถ้ามองในเรื่องของ Fund Flow เองเนี่ยหลังจากที่เห็นนักลงทุนต่างชาติเข้าซื้อสุทธิต่อเนื่องในตลาดหุ้น เป็นวันที่สองแล้วก็ในส่วนของ Index Future แม้ว่า จะเป็นการปิดสถานะ short ที่ทำเอาไว้ในไตรมาสนี้ก็ตามแต่ว่า ดูเหมือนจะเป็นแรงหนุนที่ทำให้ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ยังมีโอกาสที่จะ ปรับตัวขึ้นได้ต่อในวันนี้แม้ว่า มองแล้วเนี่ยยังมีความผันผวนระหว่างวันโดยในส่วนของ Basis ระหว่าง เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยขยับแคบลงจากสัปดาห์ก่อนที่ กว้างกว่าประมาณลบสิบถึงลบสิบสี่จุดโดยเมื่อวานเนี่ยกลับมาปิดที่ระดับลบ สี่จุดหกห้า จุดแล้วก็ดูเหมือนจะขยับเข้าใกล้ระดับ เบสิสทางทฤษฎีที่ลบจุดศูนย์ ศูนย์จุดสองห้ามากมากขึ้น อมองว่าตัว เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม ยังมีลุ้นไปทดสอบ เก้าร้อยห้าสิบสี่ถึงเก้าร้อยหกสิบ จุดได้ในวันนี้จึงแนะนำให้เข้าเก็งกำไรในฝั่งรองแล้วก็ไปรับรู้กำไรที่บริเวณดังกล่าวทั้งนี้ให้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนที่ระดับ เก้าร้อยสามสิบห้า จุด ส่วน Gold Future เองเนี่ยก็มองแนวโน้มวันนี้น่าจะแกว่งตัวในลักษณะไซด์เวย์อิงทาง ลงหลังจากที่ ดูเหมือนเรื่องของซีเรียเนี่ยจะทำให้มีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างแล้วก็ในส่วนของ แกแรงขายที่มีออกมาจากกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เมื่อวานนี้ที่ปรับลดการถือครองทองคำลง สองจุดหนึ่ง ตันก็ดูจะเป็นแรงกดดัน ส่วนค่าเงินบาทเองเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ในส่วนของตัว Gold Future เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงทดสอบแนวรับที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ บาทอีกครั้งได้เหมือนกัน ฉะนั้นแนะนำสถานะลอง จี เอฟ วี สิบสาม ให้ปิดสถานะออกไปก่อน แล้วก็เข้าเก็งกำไรในฝั่ง short ในช่วงที่ดีดตัวขึ้นมาที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท โดยวางจุด cut loss ไว้ที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ส่วน Brent Crude Oil Future เนี่ยมองน่าจะมีความผันผวนค่อนข้างสูงหลังจากที่เห็นราคาน้ำมันดิบ Brent เนี่ยร่วงลงมาเข้าใกล้ระดับประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญครั้ง แต่ว่าช่วงเช้าก็มีดีดขึ้นมานิดหน่อยที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดเก้าหก เหรียญต่อบาร์เรล ทั้งนี้เนี่ยก็มองประเด็นในเรื่องของซีเรียเองที่ทำให้นักลงทุนเลือกจะขายทำกำไรออกมาก่อน แล้วก็กำลังตามดูว่าจะมีความคืบหน้าในระยะถัดไปอย่างไร แต่ว่าก็ยังได้รับแรงหนุนส่วนหนึ่งจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ค่อนข้างสดใสทั้ง ในส่วนของจีนเอง แล้วก็ในส่วนของยุโรปที่คาดการณ์ว่ายังน่าจะออกมาในทิศทางที่สะท้อนภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ส่วนตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ที่คาดว่าจะปรับตัวลดลงประมาณ สอง ล้านบาร์เรลจากการรายงานของ อี ไอ เอ ก็คงจะต้องตามดูว่าจะออกมาเป็นไปตามคาดหรือว่าลดลงมากกว่าที่คาดหรือเปล่า แต่ว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยก็มองว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยน่าจะอยู่ในทิศทางของการพักตัวต่อ มองว่าถ้าลงไปถึงระดับ สามพันหกร้อย บาทในส่วนของ บี อาร์ ยู สิบสาม เนี่ยให้เข้าไปเปิดสถานะ short ที่บริเวณดังกล่าว ส่วน ยู เอส ดี ยู สิบสาม วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะเห็นการอ่อนตัวลงทดสอบระดับ สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ บาท โดยมองว่าสัญญาณการไหลกลับของฟันโฟลต่างชาติที่เข้ามาในตลาดเอเชียเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะเป็นแรงหนุนในสัปดาห์นี้ หลังจากที่มองกันว่าเฟดมีโอกาสน้อยลงที่จะลดมาตรการ คิว อี ในการประชุมที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า แนะนำว่าสถานะ short ยู เอส ดี ยู สิบสาม เนี่ยสามารถเข้าไปเปิดได้โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ สามสิบสองจุดสองศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์